อิเมโขปนายาโยสัตตะอธิกรณสมถะธัมมาอุเทสังอาคัจฉันติ อุปปันนุปปนานังอธิกรณานังสมถายะวูปสมายะ สมุขาวินโยธาตโพสติวินโยธาตโพ โมหาวินโยธาตโพปฏิญญายะกาเลตปังเยปุยสิกาตัสสะปาปิยสิกาตินวัฏารโกติ อุทิทโคอายาโยสัตตะอธิกรณสมถะธัมมาตถายาโยปุจฉามิกจิตาปริสุทธา ปริยัมปีปุจฉามิกจิตาปริสุทธา ตติยัมปีปุจฉามิกจิตาปริสุทธา ปริสุทเทถายาโยตัสมาตุนหิเอวเมตังทารยามิอธิกณสัมสุเทโสนิติโต อุทิทังโกอายาโยนิทานังอุทิฏฐาอัฏฐาปาราชิกาธัมมาอุทิฏฐาสัตตารสะสังฆาริเสสาธัมมาอุทิฏฐาติงสานิสักขิยาปาจิตยาธัมมาอุทิฏฐาชะสัตถิสตาปาจิตยาธัมมาอุทิฏฐาอัฏฐาปาติเทสนิยาธัมมาอุทิฏฐาเสขิยาธัมมา อุทิฏฐาสัตตาอธิกรณสมถาธัมมา เอตกังทัสสะภควะโตสุตตาคตังสุตตปริยาปันนังอนวัตมาสังอุทิสังคจติ ตัทธสัพเพหิวะสมัคเคสมัคคาหิตัทธสัพพาหิวะสมัคคาหิสโมทมานาหิอวัตมานาหิสิกิตพันติ วิถารุเทโสนิธิโต
ภิกขุนิปาติโมกขัง นิฏฐิตัง